ครับผมวันนี้ลูกค้าก็ส่งมีด PANDORA มาลับคมกับเรานะครับผมอันนี้เป็นมีดทางร้านของ PPKNIFE เองนะครับผม ร่องรอยครับผมดูร่องรอยของการใช้งานนะมีเศษไม้เศษดินติดแถวๆหน้างานตรงนี้นะครับผมใช่ไหมฮะ แต่มันก็ยังมีความคมอยู่เหลืออยู่นะไม่ใช่แบบว่าคมจนหมดพิษสงเลยไม่ใช่นะครับผมดู นะ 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 มันก็ยังตัดปาดเฉือนได้อยู่นะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลับคมเพิ่มกลับไปมันก็จะเป็นมีดที่แบบว้าวๆเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าลับคมแล้วจะเป็นยังไง ครับผมก็หลังจากที่ลับคมแล้วนะครับผมนี่ฮะคมกลับมาขาววิ้งวิ้งเลยครับผม สวยงามครับ อีกฝั่งนึงครับผม โอ้โหกลายเป็นมีดใหม่แบบมือหนึ่งเช้งๆออกจากโรงงานเลยนะครับผม นี่ไอ้รอยประสบการณ์พวกนี้ก็จะเป็นรอยที่แบบเพิ่มความเท่ให้กับมีดนะครับผม โอ้โหอบขาวนี่มันเสียวท้องจริงครับเดี๋ยวมาทดสอบความคมหลังจากที่ลับคมแล้วนะครับผมว่าจะคมแค่ไหนนะครับ กระดาษเหมือนเดิมนะครับผมคู่กรณีเก่า <laughs> โอ้โหเหมือนมีดปาดเนยเหมือนเดิมแล้วนะครับผม โอ้โหลากยาวๆสบายๆเลยครับ ชึบโอ้โหลากยาวๆได้อีกทีนึงครับ โอ้โห หมดจดเลยครับนะ เยี่ยม ใครสนใจลับคมกับPPKNIFEเชิญครับยินดีให้บริการ